สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในวิชาสังคมสาระเศรษฐศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่ ที่สามเรื่องการทำงานค่ะ การทำงานเป็นอย่างไรเด็กๆมาดูสิ งานนั้น ทำแล้วก่อให้เกิดรายได้ไหม หรืองานนั้นที่ทำแล้ว ไม่ก่อให้เกิดรายได้ไหมงานอะไรสุจริตงานอะไรทำแล้วไม่สุจริตอ่ะนักเรียนมาดูกันค่ะ การทำงานเด็กๆจะได้เรียนเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เรื่องของความสำคัญของการทำงาน ประเภทของการทำงานและก็ความหมายของการทำงานนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเนื้อหาที่คุณครูสรุปมาเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะ อ่ะ อันนี้ตัวชี้วัดที่เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับ อธิบายเหตุผลความจำเป็นที่คนทำงานสุจริตนะคะ การทำงานสุจริตเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะอ่ะ ความหมายเด็กๆมาดูเรื่องของความหมายของการทำงานกันก่อน การทำงานหมายถึงการทำการกระทำที่ก่อให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะ การทำงานนะคะ อย่างเช่นคุณครูทำงานคุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือนักเรียน ผลที่เกิดก็คือเด็กๆได้ความรู้จากที่ครูสอนเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ประเภทของการทำงาน การทำงานในชีวิตของคนเราในแต่ละคนเนี่ยนะคะ เด็กๆ ทำการทำงานเนี่ย มีความแตกต่างกันไปนะคะ ลักษณะของงานที่ทำเนี่ยไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับบุคคล แต่การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้อย่างเช่น พอเป็นพนักงานบริษัทผลตอบแทนของพนักงานที่ทำงานก็คือได้เงินเดือน ข้าราชการก็คือผลตอบแทนก็คือเงินเดือนนะคะ งานที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างผลที่ได้ก็คือเงินนะคะ แม่ค้าขนาดแม่ค้าขายผลไม้ผลที่ผลตอบแทนที่เขาได้ก็คือเขาต้องมีกำไร ถ้าไม่มีกำไรเขาก็ไม่ขายนะคะ อย่างเช่นซื้อเงาะมากิโลละสามสิบขายสามสิบห้ากิโลหนึ่งเขาก็มีกำไรแล้วห้าบาทเห็นไหมคะ ถ้ามาขายยี่สิบห้าบาทเขาจะได้กำไรไหม เขาก็ไม่ได้กำไรเขาก็ไม่ทำ ฉะนั้น นะคะ ผลตอบแทนที่ได้ต้องเป็นกำไรนะคะ บางงานเนี่ยนะคะเด็กๆทำแล้วนะคะ มีทั้งก่อให้เกิดรายได้ และงานที่ไม่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ งานอะไรที่ทำแล้วไม่ก่อให้เกิดรายได้ อย่างเช่น การทำงานบ้านทุกอย่างเลยทำงานบ้านในบ้านของเรา ไม่ได้เงินไม่ได้เงินเดือน การทำงานบ้านทำความสะอาดบ้านจัดความบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นะคะ ไม่ว่าจะทำกับข้าวล้างจานกวาดบ้านถูบ้านพับที่นอนรีดเสื้อผ้าใช้เอง ก็ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะหรือจะเป็นอาณาดิเรกที่ชอบปลูกต้นไม้ปลูกผักอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เอามากินเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ความสำคัญ อ่า ข้อที่สามเรื่องของความสำคัญ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ความสำคัญของการทำงาน เหตุผลและความจำเป็นที่คนต้องทำงานก็เพราะ เพราะการทำงานทำให้ได้รับผลตอบแทน หรือรายได้เป็นเงิน เพื่อนำเงินนั้นมาซื้อสินค้าและบริการในการดำเนินชีวิต เห็นไหมคะ นี่คือความจำเป็นของคนที่จะต้องทำงานนะคะ แล้วก็ผลของการทำงานประเภทต่างๆที่มีต่อครอบครัวและก็สังคมนะคะ อันนี้การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ก่อน ผลต่อครอบครัว ทำให้มีเงินใช้เพื่อซื้อสินค้าและบริการและมีใช้จ่ายในยามที่จำเป็น ทำให้มีความจำเป็นคือทำให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในครอบครัวก็คือเศรษฐกิจดีขึ้น ประเทศชาติพัฒนานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปอันต่อไปเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานแล้วไม่ก่อให้เกิดรายได้ เช่นทำงานของตัวเองในบ้านทุกอย่างเลย นะคะ ถ้าเป็นในครอบครัวกวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าวรีดเสื้อผ้าพับเก็บที่นอนนะคะ ไม่ได้ แล้วก็สังคมก็คือทำแล้วที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้อาจจะเป็นเรื่องของ จิตอาสานะคะ การทำความสะอาดชุมชน นะคะ ช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับจิตอาสาทั้งหมดนะคะ สิ่งที่ทำได้สิ่งที่ไม่เกิด ไม่เกิดได้เกิดรายได้ก็จริง แต่ผลของสังคมเมื่อเรามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ไม่มีความเห็นแก่ตัว ก็จะทำให้สังคมอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ อ่า ความสำคัญของการทำงาน การทำงานอย่างสุจริตทำให้สังคมมีความสุข ไม่ส่งผลกระทบต่อคนอื่น ทำให้สังคมไม่เดือดร้อนนะคะ แต่ถ้าเราทำงานไม่สุจริตเช่นไปปล้นไปจี้เขาอะไรเงี้ย ก็เป็นไงคะ สังคมเดือดร้อน ตัวเองก็เดือดร้อนมากมายเลย ไม่ควรที่จะกระทำ คลิปหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบทดสอบของเนื้อหาที่คุณครูสอนในคลิปนี้แหละนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะ อ่านแล้วก็ฝึกตอบคำถามได้เลยนะคะ อ่า ลอง ทบทวนดูนะคะ เนื้อหาที่คุณครูสอน อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ย การกระทำใดไม่ก่อให้เกิดรายได้ ก็คือนำเงินไปซื้อหนังสือเรียนนะคะ ไม่ได้เกิดรายได้ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เด็กๆ ใน สิบ ข้อนี้นะคะ คุณครูก็จะมีเฉลยให้ครบเรียบร้อย แล้วก็มีแบบเฉลย เอ่อ การ แนวคิดในการตอบว่าทำไมต้องตอบข้อนี้เนาะ งานใดที่ก่อให้เกิดรายได้ ก็ปลูกผักขาย นะคะ กินเยอะแล้วก็เอาไปขายบ้าง อาชีพ ใดที่ไม่ก่อให้เกิด อาชีพคือการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ ข้อใดไม่ใช่อาชีพเป็นนักเรียนนักศึกษาเนาะ อ่า นี่เป็นคลิปตัวอย่างที่คุณครูออกแนว ทดสอบหลังเรียนทั้งหมดนะคะ สิบข้อนะคะ เด็กๆสามารถที่จะเปิดอ่านเองได้เลย เพราะเด็กๆอ่านหนังสือออกแล้วนะคะ อ่า เนี่ย สิบข้อ ลอง ลองจดทีละข้อทีละข้อ แล้วก็จดลงในสมุดเนาะ แล้วก็ลองตอบดูนะคะ นี่คุณครูก็จะเหลยไว้ให้ครบแล้วตั้งสิบข้อ นะคะ นี่ข้อที่เจ็ด เป็นง่ายๆนะคะ อ่า ไปทบทวนอ่านเองได้เลย เพราะว่าในเนี้ยมันมีออกข้อสอบอย่างน้อยสามข้อนะ เด็กๆก็สามารถไป ทบทวนอ่านนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อ อ่า นะคะ เนี่ย สิบข้อนะคะ ไปอ่านเองได้เลย สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ